ข้ามแดน ชายแดนระหว่าง Israel กับ Jordan นะครับ อ๋อขณะนี้อยู่ที่เมืองเจราด นะฮะวิหาร ฮะ อ่า
Holy Mecca one dollar. Holy Mecca one dollar.
Partner เอาหมอหายไปไหนแล้ว
ป้าตุ่มหันมา
Roman city, but the gods of the people were Greek, because we have Artemis and we have Zeus, and the Romans had Jupiter and Diana.
โรมัน
But here people used to worship the Greek gods, not the Roman gods. Strange, huh? Because Greek culture was very, very, very profound culture. It's very, even the Romans had lots of Greek culture. The Greek culture was one of the most, uh, most famous cultures we had in history, because they have, they have, they were in science, in literature, in art, in philosophy. They have big philosophy.
โล่งๆแต่มันสวย ไม่ขึ้นนะไม่ไหว ป่า แค่ป่าชื่อผิด
มาบนยอดนะครับตรงปราสาทอามิทิส ก็เดินทางกลับที่รถนะครับก็เดินทางไปที่เมือง เพทรานะครับ
إليك يا ربي، إليك لجأت، فعلمني أن أعمل هواك، لأنك أنت إلهي، لأن من قبلك هي عين الحياة، وبنورك نعاين الأمور. فاقصد رحمتك على الذين يعرفونك. أكرمنا يا رب في هذه الليلة بغير مبارك أنت يا رب إله آبائنا، ومسبح وممجد اسمك إلى الأبد آمين. لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل امتدادنا.
ครับนี่คือโรงแรมนะฮะที่เราพักอยู่นะฮะในเมือง เอ่อ ในเมืองอะไรนะครับ เมืองนี้คือเมืองเอ่อ เพทราเพทรานะครับ เมทรา มาถึงบริเวณเพทรา นะฮะสถานที่มีชื่อเสียงนะครับโดยเข้ามาในซอกนี้นะฮะ นี่จะเป็นหุบเขา สีชมพู ก็มีร้านขายของที่ระลึกด้วย ครับก็เดินต่อเข้ามาอีกระยะหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจอ นะครับลานกว้างใหญ่นะครับ ไม่ถึงแล้วเนี่ย เห็น เห็นพระว่าแกะสลักภูเขาหมดเลยไหมฮะ ด้านนู้นเนี่ยมาด้านหลังน่ะที่จะมี โอ้นี่คนยิงเดินไปอีกเยอะเลยเนี่ยนะ ซิตาเดลนะครับ ที่เมืองอัมมัน
ไม่กัน พิสูจน์ไหม พิสูจน์ทฤษฎีใหม่
อืมอยู่ข้างล่างอีกนะ โดมเก่า ของเก่าของใหม่ผสมผสาน